ไม่มีคำว่าสาย ถ้าเราลงมือทำ ไม่มีคำว่าผิดหวัง ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว สู้ไปด้วยกันนะคะ ลุย สวัสดีค่ะม หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปตามติดเน็ตแซดกันเนาะ ไปดูซิว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับเน็ตแซดนะคะ พัฒนาการสอบมาจากโควต้ามขรับตรงมขนะคะ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกเนาะ และก็อยากจะให้พี่ๆม หกนะคะ สอบได้คะแนนกันเยอะๆเนาะ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเรานะคะ จึงจัดติวเน็ตแซดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ธันวานี้นะคะ ใครสนใจรีบลงทะเบียนด่วนๆเลยจ้า นอกจากเราจะติวเน็ตแซดแล้วนะคะ เรายังจัดติววิชาแกดเชื่อมโยง แล้วก็วิชาสามัญให้กับนักเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าเราเห็นถึงความตั้งใจของนักเรียนแล้วก็อนาคตของพวกเราในการสอบครั้งนี้สำคัญมากนะคะ วิทยากรที่ครูคัดสรรมาให้พวกเราคือวิทยากรระดับชำนาญการกับสนามสอบแบบนี้เลยนะคะ เชื่อว่าพวกเราจะต้องไม่ผิดหวังกันแน่ๆเลย ให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยของเราขับเคลื่อนอนาคต ขับเคลื่อนความหวังของพวกเรา และเป็นหนึ่งในพลังที่จะทำให้พวกเราก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วเจอกันจ้า สิ่งที่ต้องใช้ลงทะเบียนก็คือ ใครสนใจรีบลงทะเบียนด่วนๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเต็มเราจะปิดทันที